ที่ได้ต่อให้ร็จเสร็จใ เบาหน่อยเบาหน่อยได้ได้เบรกเรเรื่อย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 ได้ได้ได้เต๋าอย่าไปเกาะข้างๆอย่าไปโอเคเดี๋ยวหินมันลงไปโอเคครับไปนะไปไปค่อยๆไปเรื่อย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 เต๋าเสียวโอเคเลี้ยเรื่อยเรื่อยอย่าเลี้ยเร็วเต๋าเสียวสวยครับสวยเรื่อยๆครับเรื่อย ก้างๆเท่าข้างหลังติดแยงระวังระวังอย่ายืดขาเยอะงอขางอขางอขาเยอะๆดีครับดีลงกลางแล้วด้ะลายตัวเด็ดถึงดือ ได้ช่วงจังหวะนี้เอาจอบไปโกยมาตรงๆแล้วก็เดี๋ยวเวลาได้ต่างได้เบ้าบอลบอนมา ตา่ขนาดนี้ก็มังดีขนาดนี้กำลังดี ตึงกรตกตึง้แล้วก็เดให้นี้ก็ยาังไม่รด้น้นึงครกันการตอนนี้พะผมยังอยู่ไหมอยู่ี่ยังไม่อยรอดไปรงเวงมตัวมได้ไหมนอนหลังได้ไหมได้แต่ว่าลงได้ไม่นิรอดแน่นใไม่ใช่ถ้าเราเราลงไปเงี้ยเราไปรอดรอดอดน้ำออกอางนี้ แขนเลยดูเลยแข้งไหมแขนถึงไหมไม่ไม่ได้ใจเหมือนกันไม่เจอแขนยังไม่เจอแขนใช่ไหมแสดงว่าแขนกลางแน่เลยถ้าจะไม่เจอแขนเพราะข้างางศกอ่ะมันมันมันได้สองอย่างเว้ยจะแย่ได้แย่มือได้เลยเจ้ามันติดอะไรไม่รู้มันมันติดแผ่นปูนหรือเปล่าวะใช่มันมีเหล็กอยู่ข้างๆศกแต่ดึงไม่ออกเหล็กไอ้นี่ไงไอ้เป็นเหล็กแผ่นปูนอ่ะเหล็กฟ้าน่ะ แต่คือมือนี่มือเราถึงหน้อกถึงนอกไหมถึงนอกได้ถึงแต่ยังไม่ยังสัมผัสแขนไม่เจอตอนนี้คืออยากอยากรู้ย่างเดียวว่าแขนกลางไม่กลางเพราะถ้าแขนกลางนี่แม่งเรื่องใหญ่เลยดีกว่าพอเรายืนบนเนินอ่ะพอเราเหยียบขยับขยับมันไหลลงมาไหลลงมาเอาฝั่งนี้ออกก่อน ้ค่อยๆคุยข้างศพขึ้นมาอีกมันก็จะได้ลึกลงไปอ er, <ing> <Pal> ีกบอลบอลบอยไกด์เอาฝั่งไหนออกฝั่งที่เป็นเนินเอาฝั่งที่สูงกว่าศพอ่ะลากล่าเนี่ยมันนอนอยู่หรือขึ้นไปไหมขึ้นไปเลยแตวปักดึงไม่ขึ้นมาแขนใช่แขนนายจะติดไอ้นี่ด้วยเล็กไอตัวผ้าห่มผ้าห่มอยู่ไหมเห็นแต่ผ้าเห็นสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ป่ะเห็นตาอ่อนตาน้ำตาลลองดึงผ้าผ่มเลยวะจะหลุดไหมวะ ก็ผ้าห่มมันพอดผ้าห่มเนี่ยเราเชื่อมสองเลยนิดเดยพ้นผมพ้นเนี่ยได้ประมาณไม่พราะที่เราเพิ่งพี่บกเอวอ่ะผ้าห่มมันบานมาเยอะไหมผ้าห่มอ่ะอ๋อโอเคมันมันไม่ที่ผูกก็เอาฝั่งเอาฝั่งฝั่งที่ผมนั่งอ่ะอ่อนเขียนถี่มากแล้วก็ขูดลงให้ให้ต่ำจนมีน้ำน้ำซึมอ่ะแล้วก็ค่อยขุดฝั่งให้มันเสมอกับเอวศพเลยเอาฝั่งที่ผมนั่งอ่ะออกมันจะได้เป็นกายใครลงใครไงล้าง